Oh my god.
เก็บไม่ได้ เก็บตอนนี้คือตาย
Contact with hostile.
หลักการ FPP คุณเห็น
Fire.
ออเทนเกือบน็อก
Reload. Round one.
ไม่มีปืนเลยดิ
น็อก
Enemy down.
โอ้มีก็ให้ชาร์จไรเฟิลกูมารั่วเลยกู
Reloading.
เจ้ากูบายได้นะ
สวยเอาเลย
เนาะ ต่อยไปตูจ้า
ปล่อยเลยครับฟาร์มเลยไม่ต้องเฝ้าหรอก เห็นแล้วเห็นแล้ว
ติดหลายตัวเลย
เฮ้ย
ข้างล่างผมมีอีกตัวนึง
เออ ผมเก็บเลยแป๊บ
ใต้ตีนผม
ครับผม
Enemy taken out. Reloading.
ไปไหนแล้วมึง
Medkit here. Recharging my shields.
วิ่งไปไหนแล้ววะเทน
ถอยมั้ง
This won't hurt.
มีคนบินมา
มาละบินขึ้นข้างบนละ
ตายออกเทน
Heads up.
ตัวเดียวอ่ะ
New kill leader.
ใช่ออกเทนออกเท น
Looks like I'm the
ตรงไหน
contact with target. Might be something good.
เกาะมุเกาะขาว
ติดอะไรนักหนาวะเนี่ย
เฮ้ยไม่แตกทีวะ อ๋อติดโล่โอ้โหแล้วโล่ระยะไกลมองไม่เห็น
Getting shot at.
เนี่ยวิ่งแถวหน้าผมเนี่ยเต็มเลย
ปั๊มยาอยู่ตรงผมเลย มาได้ไหม
Getting shot at.
ประมาณเนี่ย โอ้ยโอ้โหปั๊มอยู่มันโยนอยู่ข้างบนตัวหนึ่งเวเลยยิงฟรีเลย
Enemy down.
ระวังนะเลดอยู่ข้างล่างผมตรงนี้
โอเคครับผมปั๊มยาอยู่บอกตำแหน่งให้ผมหน่อย
โอเค ก็เล่น
Need to recharge my shields.
ลงมาละอยู่ข้างล่างนี่สองตัวเลยคนละตี้กันคุณ
Firing. Hostile right here.
วงจำแพทผมปีกตี้เข้า
Squad's attacking.
เขารีไว้ผมอยู่คุณ
Focus.
รีไว้
Another enemy down. Void jump. Round 2. Beginning ring countdown. Killed an enemy.
กี่ตัวตรงนั้นอะ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว ผมอยู่ใกล้ๆคุณอยู่
ผมเป็นสามเลยนะเมื่อกี้
ใช่ใช่เห็นเลดด้วยเลดรอดไปละ
Shotgun bolt here.
ออเทนน็อกที่ผมยิงอ่ะ
Level 3. Reloading.
เจอละเจอละ
Got an Evo shield here. Level 3.
ไม่แล้วโดดขึ้นมาจ้ากับมึงเนี่ยนะ
Gone, half left.
เหลือเลดหายไปไหนไม่รู้
Enemy taken out.
ตายแล้วนี่
ไม่รู้นะอันนี้ผมยิ
มีแม็กทอง
Shield battery here.
ง โรบาแล้วก็จิ๊บ เลดน่าจะคุณตี้หนีไปแล้ว
Round 3.
Beginning ring countdown.
เฮ้ยมีอีกตี้หนึ่งมาต้องขึ้นยานแล้วล่ะ
Void running.
มันขึ้นยานเหมือนกันไปไฟกันบนยานเลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออ ผมขึ้นบนยานละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
ก็แตกเข้า126ข้างล่างน็อกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วคุณพี่อยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่
น็อกยังน็อกยัง
ก่อ แตกโอเคน็อกแล้ว
Jumping into the void.
ก่อแตก
เฮ้ย
Contact with hostile. Another squad's attacking. Focus.
อยู่งี้
Oh look, someone wandered into our safe space.
สุดท้ายมันพยายามซ้ำผมอยู่
ไม่ดีผม
Fire. Recharging my shields.
ขอขอโทษได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมเลดออกไปไม่ได้ต้องปั๊ม
โอเคโอเคโอเคเพื่อนมารีไว้ผมอยู่ เลดมา เลดมาไอ้น้องชาย
Getting shot at.
ไอ้อ้วนแก๊สยึดไม่ไหวแล้ว มันเลดแล้วคุณไม่มีอะไรเล่นละ
This won't hurt. Hold on.
น่าจะมีชุบทองตัวเนี้ยนั่นไง เกาะแดงว่ะ เกาะแดงหมดเลย
1 second, we got this.
โอ้ เหนื่อยวะ
Reloading.
สองคน
เหี้ยเอ้ย
Extended light mag here.
ในดีเพื่อน ช่วยเยอะอยู่ตัวนี้เยอะกว่าตัวเมื่อกี้
Level 4.
ตัวเนี้ยมันช่วยเยอะอยู่นะยิงไปแค่เฉพาะตัวเดียว
Barrel stabilizer here.
นะ
Level 3.
บ้านบนบ้านบนผมมีสไนอยู่ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นไปยิงแม่งเลย
อ้าว
Backpack here. Level 3.
อ้าวคูณสองมาแล้ว แม่งไม่โขบยิงตั้งนานเดี๋ยวเวน
Warning, ring movement.
แล้วแม่งก็ไม่ลงมาชาร์จจริงนะเว้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
Enemy down. Good. We're inside.
ไปเปล่าไปเปล่า
ไปครับไปไปจับแผ่นได้ปะ
มี
Care package being delivered.
Heads up. Care package coming.
ระวังแก๊ส
Throwing Arc Star.
ยิงกันยิงกันยิงกัน
Reloading.
ก่อนจะแตก
ระวังบนบ้านนะ
แก๊สก่อแตก
ผมอ้อมขวามา
ผมรีเลือดคุณ
Round 4.
They spotted me.
Beginning.
อืม สัตว์พอดี
แป๊บ
Enemy taken out.
เลย
Took out the whole squad.
เฮ้ยแล้วมันโดนวงน่ะใช่ปะน่ะ
1 second, we got this.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เออ
Watch yourself. There's another squad attacking.
timing สวย
วัดปะล่ะ
Fire. Beacon here. Getting shot at.
ไม่มี recon ว่ะ
Recharging my shields.
คุณพีมีปะ
ๆอืม
Every decision counts.
ไม่ได้คราฟมาดิ มีตรงนู่นเลยในจุดตรงนู่น เลย
Got an Evo shield here. Level 3. 1 minute. Ring's not far.
คุณมีแต้มคราฟปะล่ะ
Putting up a heat.
มี
ต้อง คราฟอยู่ข้างล่างเนี่ยใช่ปะ
Respawn beacon here.
ใช่ครับ
Reloading. Getting shot at.
ทุบไปละ ยังไงก็ต้องไป บ้านบนอยู่เดียว
Need to recharge my shields.
ของอยู่บ้านบนโอ้ไม่ทันแล้วอ่ะต้องไปเก็บศพข้างหน้าแล้วอ่ะที่เรายิงน็อกตรงที่น้ำอ่ะ
อืม
We're close to the ring. 30 seconds left.
เดี๋ยว5 ทีมใช่ปะ
อืม
พี่ผมเหนื่อยวะ
อืม
ไม่ได้หมายถึงแบกนะหมายถึงผมรู้สึกเหนื่อย
10 seconds. The ring's close.
เคลียร์จากอะไรอ่ะ
Reloading.
โห
Watch yourself. There's another squad attacking.
โหทั้งทีม ขวามือขวามือคุณแก๊สจะยิงฟรี
Arc Star out.
Movement in progress.
Fire. Reloading.
อืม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  มานะเวน
Recharging my shields.
Package being delivered.
เก็บของอะไรไม่ได้ละ
They spotted me. I'm taking shots.
โอ้โห
Need to recharge my shields.
เวนหน้าถูกปิดหมดแล้วคุณ
ครับ
มันเหมือนมีสองทางว่าตั้งขวาทางซ้าย ใกล้ซ้ายโอ้โหแล้วหินอะ
Deploying a portable respawn beacon.
Round 5.
Gotta pull this squad together.
Beginning ring countdown.
We're not inside.
มีกล่องไหมข้างขวาเมื่อกี้เหมือนจะ มี
Found a mobile respawn beacon.
มีข้างล่าง
ข้างล่างตรงไหนในยานยานอยู่นอกวงหมดแล้ว
Reloading.
ตรงแม่น้ำแม่น้ำนอกวงอยู่
นอกวงแล้ว เก็บไม่ได้เก็บตอนนี้คือตายแรงมากวง
Enemy down. Firing.
ในรูมี
มันเก็บเลยมันน็อกอยู่
รูซ้ายมี
ผมยิงน็อกอยู่
เก็บไม่ได้เจ็บเจ็บมาก ไกลไปคุณไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมขึ้นมาช่วยรอแป๊บ เดี๋ยวลงข้างล่างตัวหนึ่ง
Taking shots.
เลดลงไปข้างล่าง
Gas trap deployed. Recharging shields.
I'm taking shots.
ผมขอปั๊มยาก่อนเรียนอยู่ข้างล่างใช่ไหม
Warning. Ring movement in progress.
เกาะแตกใช่เลด
Next ring. Enemy taken out.
เกาะขาวว่ะ
Reloading.
Target spotted here.
พัดชิว
Enemy taken out.
20 นัดไอ้ห่าเฮ้ยไอ้แก๊ส ไอ้แก๊สเพื่อน
Need assistance here.
ไอ้แก๊สเพื่อนเรียบร้อย
Each one gets me one step closer.
ไอ้แก๊สดูดของ
Contact with hostile.
โอ้
A welcome surprise. A whole squad defeated.
Whole squad's down.
เหี้ยกูก็ รีบมาช่วยไอ้เวน
We made the right choices. Watch yourself. There's another squad attacking.
Took down another.
เด็ดเค
Reloading.
Round 6.
ไงล่ะ วิ่งมา
Beginning ring countdown.
เวเดียวไม่สนหินขวา
Healing up. Eyes are open though.
คุณเอ็มมองขึ้นไปจะเห็นหินด้านขวา
Subject deceased.
แก๊สใช่ไหม
ตรงแก๊สหินขวาเนี่ยหินขวาน่ะมีอีกตัวหนึ่ง น่ะเห็นปะ
Squads. Shields are recharging.
ว่ากรอบคุณหาได้ไงอะ
อาร์ตา
แก๊สหาไม่เจอ เพื่อน
Reloading.
ออกมาข้างนอกแล้วเพื่อน โอ้โหวางขี้ไว้ก่อนด้วย
I'm getting hit over here.
เกาะแตกเข้าเลือด
Reloading. Whole squad's down. We made the right choices. One more squad.
เหลือติ่มละเหลือติ่มละ
Warning. Ring movement in progress.
Respawn beacon here.
อยู่ตรงนี้หน้าศพผม แยกล่าง
Reloading.
Squad's down. We made the right choices.
มอบเหรอ
ไม่มอบไม่มอบผม no scope
ไม่เหมือนมอบเลยเมื่อกี้ เขาไม่ยิงเลยไม่เห็นเหรอเขาไม่ยิงคุณเลย
เขาแยกล่างอยู่ <laughs> แล้วผมก็ยิงโดนแล้วเขาก็ยิงสวน
My ultimate is ready.
โอ้
Let the experiment begin.
โอ้ my god